จากโจทย์นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้ฟังก์ชันที่จะคำนวณหาจำนวนชั่วโมงของแต่ละคนนะคะ โดยการใส่ฟังก์ชันเท่ากับ text วงเล็บ วงเล็บ e8 ลบ d8 วงเล็บ คอมมา h วงเล็บ ซึ่งฟังก์ชัน h นะคะ นั้นใส่เพื่อบ่งบอกชั่วโมงค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหาจำนวนนาทีนะคะ โดยการใช้ฟังก์ชันเท่ากับ right วงเล็บ text วงเล็บ e8 ลบ d8 คอมมา h โคลอน mm วงเล็บ คอมมา 2 วงเล็บ ค่ะ ซึ่งฟังก์ชัน right และเลข 2 นะคะ ใส่เพื่อบอกว่าเราจะเอาแค่เลขฝั่งขวา หรือก็คือส่วนที่เป็นนาที 2 หลักหลังนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่เงื่อนไขลงไป โดยใช้ฟังก์ชันนะคะ โดยใช้ฟังก์ชันเท่ากับ round วงเล็บ วงเล็บ f8 คูณ if วงเล็บ c8 มากกว่า 8 คอมมา 120 คอมมา if วงเล็บ c8 มากกว่า 6 คอมมา 100 คอมมา if วงเล็บ c8 มากกว่า 3 คอมมา 80 คอมมา 60 วงเล็บ 4 อันนะคะ แล้วก็บวก g8 คูณวงเล็บ if วงเล็บ c8 มากกว่า 8 คอมมา 120 คอมมา if วงเล็บ c8 มากกว่า 6 คอมมา 100 คอมมา if วงเล็บ C8 มากกว่า 3 คอมมา 80 คอมมา 60 วงเล็บ 4 อันค่ะ หาร 60 คอมมา 0 วงเล็บ ค่ะ แล้วก็ที่เราหารด้วย 60 นั้นเพื่อบ่งบอกเป็นจำนวนนาที และเลข 0 หมายถึงทศนิยมการปัด 0 ตำแหน่ง หรือก็คือถ้าเกิน 50 ปัดขึ้น ต่ำกว่า 50 ปัดลงค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ copy F8 ถึง H8 แล้วแดกลงมาถึง H15 ค่ะ เราก็จะได้คำตอบของโจทย์นี้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ